โครงการนี้เยี่ยมจริงๆ จีคเวิร์กเกอร์
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why.
สวัสดีค่ะ เป็นสาวผู้ไท ตำบลหนองหญ้าไช อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ชาวบ้านได้มาอบรมแห่งนี้ ถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูง แล้วก็ขอขอบคุณทางทีมงานหลายๆ ที่ช่วยเหลือชาวบ้านให้ได้มีอาชีพ มีรายได้ประจำท้องถิ่น เฮ็ดให้สินค้าเฮาได้นำเสนอสู่โลกออนไลน์ เช่น เฟซบุ๊ก ไลน์ ติ๊กต็อก เพื่อคนทั่วโลกได้รู้จักกับสรรพคุณสินค้าของทางบ้านเฮาทางอีสานพื้นบ้าน
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.